เพื่อนๆเห็นอีหยังบ่จ้า เห็นบ่ จะซูมให้ดูวันนี้มาเป็นคู่เลยนะ อ่า น่าจะเป็นสองตัวผัวเมียเนาะจ้ะ เขาบ่ย่านคนเลยจ้ะเบิ่งแหน่ เขาไม่กลัวคนเลย อันนี้อยู่หลังบ้านเฮาเองเด้อนี่ แม่นั้นเปิดประตูหลังบ้านออกมา มาพ้อจ๊ะเอพอดีก็ยืนท่ายอยู่หน้าประตูในครัวหลังบ้านนี่แหละ ยืนห่างกันบ่พอสามเมตรเด้พี่น้อง ประตูในครัวกับต้นไม้ต้นนี้หลังบ้าน เรายืนนิ่งๆบัดนี้เพิ่นก็บ่เห็นเฮา หรือว่าเราไม่ทำอะไรเขาเพิ่นก็เลยบ่ตกใจ แม่นบ่พี่น้องว่าเบิ่งแหน่ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่ากระรอกบ่พี่น้อง ผู้ใดฮู้คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อกระรอกหรือว่ากระจ้อนกระแต ถ้ากระรอกหมู่หนึ่งมันสิโตใหญ่กว่านี้เด้แม่นั้นว่า มันมีหลายสายพันธุ์เนาะ มันมีตัวเล็กๆ กระรอกกระเล็นกระจ้อนกระแต ตัวน้อยๆอีกก็สิมีอีก เพราะว่าเห็นหลายอย่างอยู่ ภาคใต้จ้ะแม่นั้นเห็นเห็นหลายหลายประเภทหลายอย่างอยู่ มันสิตัวน้อยกว่านี้เห็นอยู่ อันนี้ น่าสิมันกระรอกแต่ว่าสิเป็นตัวน้อยเนาะคิดว่านะ มันมีตัวใหญ่กว่านี้อีกเด้พี่น้อง มันน่าสิมีหลายสายพันธุ์แหละเบิ่งเขาบ่ย้านเฮาเลยเบิ่งเลย นี่แหละ คนไม่ทำร้ายเขาเขาก็อยู่กับเรา เดี๋ยวนี้ตอนที่แม่นั้นพากย์เสียงใส่อยู่เดี๋ยวนี้กะ เขากะนี่ละโดดอยู่นี่อยู่ข้างหลังบ้านนี่หากินอยู่นำไก่แจ้นี่ไก่นี่ ไก่อยู่หลังบ้านนี่เคี่ยกินแขกๆอยู่นี่พี่น้อง เขาไม่กลัวเราเลย เขามาหากินหยังอยู่หลังบ้านฮู้บ่ มีต้นมะพร้าว แล้วก็มีมังคุดอยู่ข้างบ้านเนาะ แล้วก็มีลองกองอยู่ข้างบ้าน ที่นี่คนบ่ทำร้ายเขาเขาก็เลยบ่ย้านบ่ตกใจ ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้านี่ฮ้องสะเทือนเลื่อนลั่นอยู่หลังบ้านนี่ หลังบ้านเฮามันสิเป็นป่ายางเนาะ อ่าต้นไม้ที่เขาขึ้นอยู่ต้นนี้คือเป็นไม้หอมไม้กฤษณาเนาะจ้ะ โดดไปโดดมาอยู่นี่แหล้วบ่ได้ย้านคนแล้ว ก็เพราะว่าเขาบ่กลัวคนไง เขาถึงกล้ามาเจาะข้าวของเราเสียหายเนาะ แล้วก็คนบ่ทำร้ายเขานำนั่นล่ะ ก็เขาสิบ่ย้านพี่น้อง เห็นบ่จ้าเห็นบ่เพื่อนๆเห็นบ่ นี่แหละกระรอก ขึ้นไปเทิงๆแล้วนั่น เห็นบ่เพื่อนๆ สวยงามบ่จ้าธรรมชาติสร้างสรรค์จรรโลงสิ่งดีๆ สวยๆงามๆให้เราได้ดูได้ชม แต่ว่าธรรมชาติก็ทำร้ายเราเหมือนกัน หลายๆอย่าง ธรรมชาติสวยงามเสมอ ธรรมชาติให้ทั้งคุณและโทษ บางครั้งบางคราว ธรรมชาติก็โหดร้ายและก็ทำลาย เราเสียหายหลายแสนเหมือนกันจ้ะ แหน่ว่าละตัวธรรมชาติ ธรรมชาติที่บ่ได้เรียกร้อง ไก่แจ้อยู่ข้างบ้านมาขันตอบแทนข้อยแล้วนี่